ช่วงนี้ใครมีแผนแต่งโต๊ะหรือกำลังหาเก้าอี้คือ save คลิปนี้เลยอัปเดตเก้าอี้ที่IKEA
จะพามา
กันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างโทนสี
เริ่มแบบ
colorful อันนี้ก็คือแบบดีไซน์เก๋อยู่นะ หรือจะเป็นแบบมีเบาะนุ่มๆอย่างเงี้ยเขาก็มีอยากได้แบบโทนสีขาว
หรือ
clean อย่างรุ่นเนี้ยก็คือฮิตมากมีทุกบ้านตรงที่นั่งจะเป็นแบบรูๆอันนี้แนะนำว่าให้ซื้อเบาะไปด้วย
แต่ด้วยความ หรือจะแบบมีที่พักแขนแบบธรรมดาอย่างเงี้ยคือเขามีให้เลือกเยอะมาก
อย่างพวกสี earth tone ใดๆ ก็คือมีหลายเฉดโทนไม้แบบเนี้ยใครกำลังมีคาเฟ่อะคือเหมาะมากจะเป็นพวกเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิงเขาทำดีไซน์ออกมาเยอะมากเป็นทรงสามเหลี่ยมทรงแบบขาคนละสีงี้
อย่าง หรือจะ คือเขาก็ทำ แน่นอนว่าชาวออฟฟิศแบบเราต้องมองหาเก้าอี้ที่ไม่ปวดหลัง
อย่างทรงกลมแบบเนี้ยพนักพิงคือดูสั้นนะจริงๆแล้วเฮ้ยมันสบายกว่าที่คิดแบบพอดีตัวเลยเป็นทรงที่แบบรับได้ทั้งหลังทั้งคอสบายจริงรู้สึกว่าเอนได้เต็มที่เป็นแบบอ่ะประมาณหลังลงมาหน่อยมีพวกที่พักแขนคือแบบจะพอดีมากใครอยากได้เก้าอี้แนวโทนใสๆอย่างเงี้ยเขาก็มี
แต่พอนั่ง หรือจะเป็น อันนี้คือนั่งสบาย หรือจะ ก็จะมี อันนี้ หรือ คือเขาทำมาหลาย
ดีไซน์มากอย่างอันเนี้ยก็คือเพิ่งมาใหม่เลยเป็นแบบใสเรารู้สึกว่ามองแล้วมันเก๋อะหรือจะเป็นแนวเหลี่ยมๆแบบนี้
คือพอเป็นแบบ ใครกำลังมอง
หาเก้าอี้อยู่ก็มาดูกันได้ที่IKEA